เลี้ยง ไป ไปเล่นกันดีกว่าเร็ว เร็ว ไปปะเนี่ย ให้อุ้มไหม
ว้าว
ไปทางนี้ เอาเลี้ยงมาทางนี้เร็ว มาทางนี้ เร็ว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  ไป ทางนี้ ร้อนร้อน ร้อนเออ ทางนี้มาเร็วมาเร็ว ทางนี้ลูกเร็ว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  มาทางนี้ มา อืม อะไรจะขี้โม้ตลอดเลยนี่ เร็ว ขี้โม้จริงๆเลย มานี่มานี่ เลี้ยง ไปสำรวจโลกดิ
ว้าว
ไปสำรวจโลกดิเร็ว ไปสำรวจโลก เนี่ย ไปไปสำรวจโลกตรงไหน ฮะ นี่นี่มาดูอะไรตรงนี้เร็วมาตรงนี้ตรงนี้ มาเร็วมาดูอะไรตรงนี้เร็ว อุ้ย อ่า
ว้าว
ที่ประจำใครเนี่ยฮะ มาเร็วนี่มา เร็ว นี่มาเลี้ยง นี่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  นี่ มาตีเลยมา อืมอืมอืมสู้เหรอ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 อืมอิช สู้เหรออืม อืมอืม สู้เหรอ สู้เหรอ ตีนี่เลย ตีนี่เลย ไอ้ดื้อไอ้ดื้อไอ้ดื้อ นี่พามาเล่นนะพามาเล่น นี่พ่อพามาเล่นเหรอ ปล่อย ปล่อย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน มาแล้วเอาแล้วอิช อิช จิ้มมันเลยจิ้มมันเลย ตีมันเลย จับไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนเล็บ อื้อหือ จิ้มท้องมันจิ้มท้องมันจิ้มจิ้มมันจิ้มมัน เอาละเอาละ ตีหัวมัน ตีหัวมัน อ่ะทางนี้เร็ว ตีมัน ไปพอยัง โอเลี้ยง พอพ่อเร็ว พอพ่อดิ เร็ว พอดิ นี่เลี้ยงมานี่พอฮะนี่ติดหัวให้ อ่านี่ติดหัวให้อ่ะ รอเลยเนี่ย เอาไหม รอเลย อ่าติดนี่ก็ได้อ่ะนี่ แน่ชอบไหม ชอบไหม เลี้ยงชอบไหมครับ โอ้เปื้อนหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ดินเนี่ยดูดิอื้อหือ มีแต่ขี้ดินเนี่ย สกปรกจริงเลย เลี้ยงสกปรกจังเลย ไปกลับบ้านเลี้ยง ไป เอาลุก ไปเลี้ยง เร็วกลับบ้าน ไปกลับบ้านเร็วมา มา ไปเร็ว มานี่โอเลี้ยง มาหาพ่อมาเร็ว เร็ว ฮ่า มานี่ มานี่ เดินมาเดินมา กลับบ้าน ไป กลับบ้านไป กลับบ้านก่อนไป ค่อยมาเล่นใหม่เร็ว ค่อยมาเล่นใหม่ ไปลุก ลุก ลุก เร็ว ไหน